ไม่ได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนที่ไหนเลยเออจน รู้สึกว่าบางทีเราก็ไม่มีสังคมเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือว่า อ่า lonely อะไรนะตอนนั้น เพราะว่าเราเรายุ่งกับการทำงานกับการเรียนของเราอ่ะเออ เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นซะมาก สักเท่าไหร่ ตอนเรียนโทบัญชีที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที University นะก็จะไม่มี เพื่อนคนไทยที่จริงก็มีน้องคนไทยเรียนด้วยคนหนึ่งเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กจากต่างชาติเนาะก็เป็นเวียดนามเป็นจีนซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีคนออสซี่บ้างประปรายอ่ะแล้วก็ชาติอื่นๆบ้างประปราย เวลาจัดกลุ่มรายงานมันก็จะมีแบบที่อาจารย์จัดให้เลยหรือว่าเราก็สามารถที่จะ ไปรวม ไปรวมตัวกันเองเนาะเราก็พยายามสำหรับการที่จะไปรวมตัวกันเองเราก็จะพยายามเลือกเพื่อนที่คิดว่าเฮ้ยเขามีศักยภาพนะที่แบบว่าจะไม่ต้อง มาพึ่งเราหรือว่าจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยตรงตรงนั้นมันก็จะโอเคนิดนึงเพราะว่าเราก็มีกลุ่มเพื่อน คนเวียดนามคนคนจีนสาวจีนบางคนนะเออเขาก็จะแบบว่าเป็นคนค่อนข้างเก่งเออ ถ้าเรียนถ้าเรียนด้วยกันก็จะเออแล้วต้องทำงานกลุ่มก็จะเออจับกลุ่ม ด้วยกันสี่ห้าคนอะไรอย่างนี้แล้วแต่ แต่ก็เคยทำงาน ร่วมกันกับน้องคนไทยเหมือนกันนะครับน้อง น้องก็น่ารักก็รับผิดชอบงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมติว่ามีนักเรียนไทยเยอะอะไรอย่างเงี้ย ความคิดสมัยนั้นนะก็จะคิดว่าจะไม่อยากร่วมกลุ่มกับคนไทยเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเรามาเรียนต่างประเทศเนาะเราก็ต้อง อยากพูดภาษาให้ได้มากที่สุดอยากฝึกภาษาอังกฤษอยากใช้ภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดการที่รวมกลุ่มกับคนไทย ตลอดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไม่เป็นผลดีกับเราเหมือนกับว่าถ้างั้นก็เรียนที่ไทยก็ได้ ส่วนอาหารที่ทำกินบ่อยเนาะก็ ทอดไข่ไข่เจียวไข่ดาวไข่ตุ๋นอะไรที่มันทำง่ายๆเรา ไม่ได้เสียเวลาทำมาก แล้วก็พวกผัดกะเพรา อ่าประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่า วันไหนที่คือไม่อยากทำอาหารเนาะ แล้วเราเราก็ไม่อยากจ่ายค่าอาหารข้างนอกด้วยก็คือมันสิบกว่าดอลเราก็ เราก็จะไป เค เอฟ ซี เลยมันมันจะมีขายไอ้ Wicked Wings สามไก่สามน่องเนาะในตอนนั้นราคาแค่ สองจุดเก้าห้า ดอลก็คือถูกมากๆเนาะก็คือเป็นอาหารเราได้มื้อหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราหุงข้าวแล้วก็มากินกับข้าวมันก็อิ่มอ่ะเออก็คือ ค่อนข้างเป็นที่พึ่งประจำเหมือนกันสำหรับ เค เอฟ ซี สำหรับเมนูนี้เพราะว่า แทนที่จะออกไปกินข้างนอกเนาะ แล้วจ่ายสิบกว่าดอลอันเนี้ยเราจ่ายแค่สามดอล เองก็หุงข้าวเองข้าวมันก็ไม่ได้แพงอะไรเท่าไหร่เราก็ซื้อเราต้องซื้อติดบ้านไว้อยู่แล้วหนึ่งเรื่องที่เราคิดว่าเราค่อนข้างพัฒนาไปมากก็คือการ กล้าตั้งคำถามหน้าชั้นการ ถามกับกับครูที่มาสอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราต้องใช้ประโยชน์ตรงนั้นให้เต็มที่เนาะเราเราจ่ายค่าเรียนไปค่อนข้างแพงอันนี้ก็คือค่อนข้างงกนิดนึงก็คือเราจ่ายมาแพงขนาดนี้เราก็ต้องเอาให้คุ้มแล้วก็ แล้วก็เราตั้งใจอยากจะฝึกด้วยเพราะว่าตอนเรียน ปริญญาตรีที่ที่จุฬาเนาะก็ ก็ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับครูเท่าไหร่เพราะว่ากลัวการตั้งคำถามกลัวที่ต้องตอบคำถามแต่ว่ามาอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องค่อนข้างปกติไปเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนออสซี่มันถามคำถามตลอดเวลาเลยบางครั้งก็เหมือนเป็นคำถาม เราคิดนะตอนนั้นไม่ควรคิดอย่างนั้นเลยว่าเฮ้ยบางครั้งเป็นคำถามที่แบบพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยสงสัยคิดแบบนั้นเราก็เลยไม่กล้าถามเท่าไหร่ในสมัยก่อนแล้วก็พวก พวกคนมาจากอินเดียเนาะมันก็พูดภาษาอังกฤษคล่องแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจก็ก็ถามนู่นถามนี่ไปตลอดบางครั้งก็เป็นคำถามที่แบบ ไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ work เท่าไหร่ในความคิดของส่วนตัว ก็เลยคิดว่าไม่ได้ละเออฉัน ฉันต้องถามบ้างละเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้เรื่องนะเออใครจะมองว่าไงใครจะมองว่าโง่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ เออก็คือไม่สนละเพราะว่า ฉันจ่ายเงินไปแล้วอ่ะเออ มันก็ต้องถามให้เต็มที่เนาะก็เลยเป็นที่ที่มาของการพัฒนา skill ด้านนี้มาก แล้วกลายเป็นคนที่กล้าตั้งคำถามนู่นนี่นั่น อ่าหลังจากเรียนเทอมต่อๆมาก็ถามแบบ พูดภาษาอังกฤษแบบถูกบ้างผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้เรื่องอ่ะเออยังดีกว่าไม่ถามอะไรเลยเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ฝึกความกล้าฝึกการพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าคนอื่นก็คือเทอมแรกเนี่ยก็คือ เป็นเทอมที่พูดถึงก็คือลำบากที่สุดเพราะว่าเราต้องปรับตัวหลายอย่างทั้งเรื่องการเรียนการทำรายงานการทำงานมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการ ในการปรับตัวนะว่าเออเราจะทำงาน ได้เท่าไหร่ได้กี่ชั่วโมงเพื่อที่จะ มีเวลาอ่านหนังสือทำรายงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ผ่านมาได้แล้วก็ผลการเรียนสี่วิชาที่ออกมาก็คือ ได้ high distinction สามวิชาแล้วก็ อีกหนึ่งวิชาก็คือ distinction high dis high distinction สำหรับ ไอ เอ็ม ไอ ที ก็คือ ผลการเรียน มันมันมันได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ distinction คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำ ผลการเรียนออกมาได้ดีขนาดนี้เพราะว่า เป้าหมายจริงๆเลยที่ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือเนี่ยก็คืออยากได้แค่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ตกอ่ะพอละ เพราะว่าอยากได้แค่อยากได้แค่ Master Degree ไปสมัคร พี อาร์ ไปสมัครเป็นพลเมืองของที่นี่นะ พอผลการเรียนเทอมที่หนึ่งออกมาเราก็เราก็ดีใจมากเออแต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นสาระสำคัญอะไรมากมาย เพราะว่าเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าเราจะต้องเรียนได้ เกรดสี่ทุกวิชา High Distinction อะไรขนาดนั้น หลังจากสอบเสร็จวิชาสุดท้ายเนาะก็คือประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาเออเราก็ได้เวลา ทำงานเต็มที่ละเพราะว่าเราจะปิดเทอมใหญ่ช่วงหน้าร้อนของออสเตรเลีย สามเดือนกว่าเออก็คือมีเวลาเท่าไหร่ก็ทุ่มไปกับการทำงานทั้งหมด แล้วก็โชคดีด้วยที่แบบว่า เราเคยอยู่ออสเตรเลียมาแล้วปีหนึ่งเนาะช่วง work work and holidays เราก็สามารถ ทำงานกับร้านญี่ปุ่นได้มากขึ้นเจ้านายเขาก็ใจดีเขาก็ ช่วยเหลือมาตลอดอะเออก็คือก็คือรู้ใจค่อนข้างรู้ใจกันก็คือเป็นเป็นเพื่อนกันมายาวนานจนถึงทุกวันนี้นะครับ เขาก็ให้ชิฟเพิ่มก็ได้ทำงาน บางทีก็ห้าหกวันเลยนะแล้วก็ร้านนวดก็ได้ทำด้วยเสาร์อาทิตย์ หรือว่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเก็บเงินได้ เป็นกอบเป็นกำพอสมควรอ่าเพื่อที่จะเอาไว้จ่ายค่าเทอมเทอมต่อไปค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เก็บไว้ ช่วงที่เรียนด้วยเพราะเราก็รู้มาแล้วนะว่าเราจะทำงานเยอะไม่ได้ในเทอมต่อไป เพราะมันมีรายงานมี แบบฝึกหัดอะไรที่ต้องทำระหว่างเทอมมากมายอะไรอย่างเงี้ยการเรียนเทอมที่สอง สาม ก็ดำเนินการ ไปปกติเนาะเราก็เราก็เริ่มคุ้นชินกับระบบการเรียนแล้วเราก็เรารู้ตัวว่าเราทำงานได้แค่ไหน เราก็เราก็ทำแค่นั้นเราก็เรียนก็เรียนหนักเหมือนเดิม แล้วก็อ่านหนังสือเยอะเหมือนเดิม ค่อนข้างเหนื่อยเนาะแต่ก็คิดในใจอยู่ตลอดว่าเฮ้ยมัน มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องพยายามเต็มที่เนาะ เออถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ย แล้วเราจะไปทำตอนไหนเออถ้าเราล้มเลิกความตั้งใจไปเนี่ย มันมันเหมือนเป็นคนขี้แพ้เนาะเออเราก็เหมือนเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อเป้าหมายที่ว่าอยากอาศัยอยู่ในออสเตรเลียอยากเป็นพลเมืองถาวรที่เนี่ยมันก็ให้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆเราก็ไม่ไม่ได้มี สังคมเพื่อนฝูง อะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่า ความตั้งใจเราเราก็ไม่ได้อยากมีตรงนั้นอยู่แล้วเราค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษอยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องพวกนี้เลยมารบกวนจิตใจอาจจะอาจจะมีบ้างช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงเทศกาลของที่นี่เนาะช่วงปีใหม่คริสต์มาสที่แบบที่แบบว่าคนไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วเราเห็นแบบว่า เอ่อคนอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนอะไรเนี่ยแล้วเราไม่มีใครเนาะเราไม่ได้ มีครอบครัวที่นี่แต่แต่ก็มันเป็น เพียงแค่แบบความคิดชั่ววูบแค่นั้นเองเพราะว่าตอนเด็กๆหลายคนอาจจะมีความคิดแบบนี้แต่ว่าเราก็สามารถจัดการความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้อะเออก็เลยไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเออเราก็หาอะไรทำของเราตามประสาหลังจากจบเรียนเทอมที่สามแล้วนะครับก็คือจะเป็นซัมเมอร์อีกปีหนึ่งซัมเมอร์ครั้งที่สองที่เราจะได้เก็บเงิน ปีนี้เราก็เอ้ยอยากลองทำอะไรใหม่ๆเนาะเพราะว่า ปีที่แล้วช่วงซัมเมอร์เราทำงานร้านอาหาร เออ มันก็เก็บเงินได้ดีในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้เงินเยอะๆก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไปหางานเก็บผลไม้ทำดีกว่าเพราะว่าตอนอยู่นิวซีแลนด์ทำงานเก็บผลไม้ มันได้เงินเป็นกอบเป็นกำไง ก็คิดว่าที่ออสเตรเลียก็จะเหมือนกันก็เลย หาข้อมูลก็เลยได้ไป ที่เชปเปอร์ตันก็คือเมืองที่อยู่ใกล้ๆเมลเบิร์นขับรถไปประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าเนาะเป็นเมืองผลไม้ ก็ ก็ไปอยู่ที่นั่น สามเดือนสองสามเดือนไป เก็บเชอร์รี่เก็บ อ่า เด็ดกิ่งแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บผลไม้อย่างอื่นซึ่งจะบอกว่าการทำงานเก็บผลไม้ที่ออสเตรเลียเนี่ย เฮ้ยมันรายได้มันน้อยกว่าที่นิวซีแลนด์มากนะ อาจอาจจะเป็นเพราะคนเขามีตัวเลือกเยอะเนาะมันมีพวก backpacker เยอะ มีนักเรียนเยอะกว่านิวซีแลนด์เรารู้สึกว่าบางทีเขาก็จ่ายแบบเราไม่เยอะอ่ะเออเราให้ชั่วโมงไม่เยอะ แล้วค่าที่พักนู่นนี่นั่นเราก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกก็เลย เลยรู้สึกว่า พอทำไป พอพอหมดสามเดือนนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่ามาเลยเพราะว่าจริงๆมัน มันไม่คุ้มอ่ะเออเราถ้าเราอยู่เมลเบิร์นเราทำงานร้านอาหาร เราเก็บเงินได้มากกว่านะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารช่วงระหว่างทำงานด้วยแต่ก็ยังว่าเราตัดสินใจมาแล้ว เออก็ ก็เราไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้เนาะแต่แต่ว่าก็สามารถเก็บเงิน ที่จะจ่ายค่าเทอมด้วยตัวเองได้เทอมสุดท้ายเนาะเทอมที่สี่เออคือหมื่นหนึ่ง พอจบเทอมที่สามแล้วเนาะจบไป โทหนึ่งแล้วก็คือ Master of Professional Accounting ก็คือมันจะเรียนสามเทอม อ่ะก็คืออย่างน้อยเราได้ดีกรีมา ดีกรีหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อนข้างดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็เรียนจบมาได้แบบ distinction นะก็คือ ไม่เคยได้ต่ำกว่า distinction เลยก็คือได้ใน ใบ certificate ใบปริญญาก็จะได้กำกับมาด้วยว่าจบ Master of Professional Accounting with Distinction ก็คือผลเฉลี่ยการเรียนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกวิชาที่เราได้ high distinction มาก็จะเป็นวิชาที่เราค่อนข้างเรียนเรียนหนักเอออ่านหนังสือเยอะก็คือพวกวิชาบัญชี วิชาอ่า business law เนาะก็คือมันมันก็ค่อนมันก็ค่อนข้างสนุกด้วยแหละเออตอนเรียน แล้วก็วิชาอ่า management accounting คือหลังจากจบเทอมที่สามแล้วเนาะพอดีกฎการขอ พี อาร์ มันเปลี่ยนเออก็คือมันเป็นช่วงที่เขาจะเปลี่ยนระบบจากระบบระบบแต้ม ร้อยยี่สิบ ไปเป็นแบบระบบปัจจุบันเนาะก็คือระบบเหมือนกับว่าเป็นเป็นอ่า pool pool of applicants หมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะแต้มผ่านเนาะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เป็น พี อาร์ เลย ก็คือเขาก็จะเอาผู้สมัครเนี่ยไปรวมๆกัน แล้วก็เลือกคนที่มีแต้มมากที่สุด เราก็กังวลละอ้าวจริงๆเราก็แต้มก็ยังไม่ได้ได้นะ เออ แต้มก็คือเหมือนต่ำสุดอะเราวางแผนมาแล้วว่าแต้มมันได้ที่จะสมัครได้อะไรเงี้ย ถ้าเขาจะต้อง ถ้าเขาจะเปลี่ยนกฎเนี่ย มันจะมีปัญหาเลย เพราะว่าเราอาจจะไม่ถูกเลือกก็ได้ ไม่ได้การันตีว่าเราจะเป็น พี อาร์ ที่นี่ ก็ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่เรียน เพราะว่ามันจะกฎใหม่มันจะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ ถ้าเราสามารถเรียนจบก่อน สามสิบ จูน เราก็จะสามารถสมัครภายใต้ระบบเก่าได้ ซึ่งหมายความว่าเราถ้าเราแต้มผ่านน่ะเราก็สมัคร พี อาร์ ได้ได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องไปรวมกลุ่มคนอื่นแล้วให้เขาเลือกมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนเลย มันมีที่หนึ่ง มันมีที่สองที่นี่แหละที่ที่เรียนจบแล้วได้ใบประกาศก่อน สามสิบ มิถุนา ก็คือที่ซิดนีย์ก็เลยเปลี่ยนไปเรียนอีกที่หนึ่งเลย Master of Business ที่ University of New England นะครับ แต่ว่ามันเรียนที่ซิดนีย์ไง ไม่ได้ไปเรียนที่เมือง New England ซึ่งต้องขับรถออกจากซิดนีย์ไปอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงหรือไงนี่แหละ เออเราก็โอเค ค่าเรียนก็ก็ถูกกว่าที่ เอ็ม ไอ ที ด้วย คือประมาณ แปดพัน กว่าก็เลย ก็เลยตัดสินใจ แต่ปัญหาคือต้องไปเรียนที่ซิดนีย์ไง เราก็เราก็ไม่เคยไปอยู่ซิดนีย์มาก่อนเนาะ ก็ไม่รู้จักใคร แต่ว่าเออ มันก็ไม่กังวลอะไร เพราะว่าเราก็อยู่ง่ายกินง่าย เราก็แค่ไปอ่านั่งรถบัสไปซิดนีย์ เราก็หาที่พักในแถบตัวเมืองเนาะไทยทาวน์มันก็ไม่ได้หายากอะไร แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น เด็กไทยหลายคนในอพาร์ตเมนต์เนาะ แล้วก็เดินไปเรียนอะไรเงี้ยสามเดือนกว่า ก็การเรียนมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว เราก็ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรมากมายนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเรากะเอาแค่เรียนให้ผ่าน เพราะว่ามันเราก็ไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องเรียนได้เกียรตินิยม หรือว่าได้เกรดดีๆ เพราะว่าจุดหมายหลักๆของเราอะที่ที่จะสมัคร พี อาร์ ได้ก็คือเรียนบัญชีนะ เราเรียนจบไปแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนเรียนให้มันจบๆไป เพื่อที่จะได้เอาไปสมัคร พี อาร์ เป็นคนของที่นี่ได้ ก็ก็เป็นไปตามคาดก็เรียนไปตามปกติอะแหละเออก็ก็จบมาด้วยเกรดเฉลี่ยปานกลาง เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยู่ซิดนีย์มาพอละสามเดือนกว่า <laughs> เพราะว่าซิดนีย์เอาจริงๆมันยุ่งมากเลยนะ ยิ่งอยู่ในเมืองอะรู้สึกว่าคนมันเยอะ มันเราเราอยู่เมลเบิร์นมานานด้วยแหละ เรารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับที่ซิดนีย์เท่าไหร่ ก็เลยก็เลยหลังจากเรียนจบก็คือย้ายกลับไปเมลเบิร์นเลย ก็คือหลังจากเรียนจบปริญญาโทสองใบเนาะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างในชีวิตมันจบนะ ไม่ใช่ดราม่าทุกอย่างจบ มันก็จะมีดราม่าอย่างอื่นตามมา ซึ่ง ซึ่งมันก็มันก็หนักหนาสาหัส พอสมควรไม่ใช่พอสมควรหรอกหนักหนาสาหัสมาก มากกว่าการเรียนโทช่วงสองปีมาอีก เออ แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวในเอ่อ episode ต่อไปนะ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติม เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังในส่วนต่อไปหลังจากเรียนจบแล้วย้ายไปเมลเบิร์นแล้ว แล้วเกิดดราม่าอะไรได้สมัคร พี อาร์ เลยหรือเปล่า เออ หรือว่าต้องเรียนอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปครับ